千古纵心愿，执手共对。
หรือยัง
คนเยอะจังนี่มาดูจอหงวนหรือมาแย่งเงินกันแน่
เงินเห็นกันทุกวัน แต่จอหงวนหน้าตาดีแบบนี้หายากในรอบ100 ปีเลยนะ
เอ๊ะพี่สามอยู่ตรงนั้น
เหงามาก
ดนตรีเยอะมากเลย
ดีนะ ดูสิ ออร่าพุ่งเชียว
เขามาหาข้าหรือเปล่า
นี่แล้วมานี่แล้ว
ใกล้เข้ามาแล้ว
เขินนะแบบนี้เขินมาก
ขอแสดงความยินดีกับพี่สาม
อ้าวไม่ใช่เรา
อ้าวข้าเก็บได้ ข้ายินดีจะเป็นของเจ้า รอข้าก่อนข้ากำลังจะขึ้นไปหาที่เราเต็งเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> สุดที่รัก
พี่สาม ทุกคนมองท่านอยู่นะ ท่านรีบขึ้นมาเร็วๆเถอะ
จอหงวนคนใหม่หลัวเซิ่นหยวน มีความสามารถทั้งบูและบุญเหมาะแก่การรับตำแหน่งใหญ่อนุมัติตามคำขอ ให้ดำรงตำแหน่งตุลาการแห่งศาลต้าหลี ได้รับหน้าที่ตรวจสอบคดีความพิเศษ
ท่านอาจารย์ ศิษย์พี่ใหญ่ ดวงวิญญาณของพวกท่านอยู่เบื้องบนเส้นยวน จะไม่ผิดต่อคำสัญญาแน่นอน